สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เจ๊กุ้งซอยสองค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ว่าด้วยเรื่องของไข่เป็ดเลยค่ะ หลังจากเราได้ไข่เป็ดมาจากตลาดนะคะ อย่าเพิ่งนำไปเก็บค่ะ วันนี้มีวิธีการล้างให้สะอาดมาฝากค่ะ เริ่มเลยนะคะ ใช้น้ำเปล่าที่หนึ่งลิตรค่ะ จากนั้นตัวช่วยของเราก็คือน้ำส้มสายชูนั่นเองค่ะ ใช้น้ำส้มสายชูที่หนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ จากนั้นก็นำไข่เป็ดนี่แหละค่ะ ใส่ลงไปได้เลยค่ะ อย่าลืมนะคะ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้เจ๊กุ้งนิดนึงค่ะ เป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะ แช่ลงไปห้านาทีเลยค่ะ แต่ถ้าไข่เป็ดที่เราได้มาเปื้อนดินนะคะ แนะนำให้ล้างน้ำเปล่าออกก่อนค่ะ หลังจากครบห้านาทีนะคะ ค่อยๆถูเบาๆค่ะ ตามภาพนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ให้ล้างน้ำเปล่าอีกครั้งหนึ่งเลยค่ะ เบามือนิดนึงนะคะ ลองสังเกตดูนะคะ ไข่เป็ดนะคะ หลังจากแช่น้ำส้มสายชูนะคะ ผิวเขาก็จะใสสะอาดนั่นเองค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ให้นำขึ้นจากน้ำเปล่าพักให้แห้งเลยค่ะ สังเกตดูนะคะ ผิวใสมากๆเลยละค่ะ เพียงแค่นี้นะคะ ไข่เป็ดของเราก็สะอาดแล้วล่ะค่ะ ไม่ว่าจะนำไปทำไข่เค็มนะคะ หรือนำไปเก็บในตู้เย็นก็พร้อมแล้วค่ะ เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมคลิปนี้เจ๊กุ้งต้องไปแล้วค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ